สวัสดีครับ ผม iBasskung จากเพจ Code a Minute นะครับ ในวิดีโอนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการแจ้งเตือนการล็อกอินล็อกเอาท์แจ้งเตือนยอดขายต่อบิลนะครับ ผ่าน Line Notify นะครับ หรือเราสามารถที่จะเขียนโปรแกรมให้แจ้งเตือนอื่นๆได้นะครับ อย่างเช่นที่ผมทำไว้ก็จะเป็น แจ้งเตือนเมื่อมีการล็อกอินล็อกเอาท์ เมื่อมีการแก้ไขสินค้า ลบสินค้า เมื่อมีการขายสินค้า เมื่อสินค้า มีสต็อกเหลือน้อยนะครับ สินค้าหมดสต็อก และก็สินค้าติดลบนะครับ ในกรณีที่ถ้าโปรแกรมของเราอนุญาตให้มีการขายติดลบได้เนาะ ก็เป็นการประยุกต์ใช้งาน Line Notify นั่นเองนะครับ เราจะให้แจ้งเตือนอะไรก็สามารถเขียนโปรแกรมได้เนาะ ในที่นี้จะยกตัวอย่าง 3 อย่างนะ ก็คือ แจ้งเตือนเมื่อมีการล็อกอินล็อกเอาท์และก็แจ้งเตือนเมื่อมี การขายในแต่ละบิลนะครับผมก็คือยอดขายนั่นเองอ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างนะ ผมใช้ โปรแกรมที่ผมใช้สอนในหลักสูตรสร้างโปรแกรมขายสินค้าด้วย C# กับ SQL Server โดยใช้ Entity Framework Core นะครับอ่ะอันนี้เนาะ ก็จะใช้ Line Notify นะครับอ่ะเดี๋ยว start โปรแกรมให้ดู จากนั้นผมก็จะทำการยุบหน้าต่างเอาไว้นะครับ แล้วก็จะให้เห็นเฉพาะตัว Line Notify ตัวนี้กับโปรแกรมนะ เมื่อผมล็อกอินสำเร็จนะครับ ตรงนี้ ผมล็อกอินด้วย admin 1นะ ผมกดล็อกอินเข้าไปปึ๊บ โปรแกรมก็จะทำการส่งไปที่ Line เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เนาะ ก็จะมีการบอก acting หรือ action ว่าเป็นการล็อกอินนะ แล้วก็ใครเป็นคนล็อกอินเห็นไหมครับ เวลาเท่าไหร่เนาะ ต่อไปจะเป็นการล็อกเอาท์บ้างนะครับ กดตรงนี้ล็อกเอาท์ ตอบ yes เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะมีการ แจ้งว่าเป็นการล็อกเอาท์นะครับ เวลาเท่าไหร่เนาะตรงนี้ ต่อไปผมจะล็อกอินด้วย admin 3 แล้วกันนะ password ก็ 3456 อ่ะ enter เห็นไหมครับล็อกอินด้วย username admin 3 ตรงนี้เนาะ ตรงนี้เป็นชื่อเต็มของพนักงานเนาะตรงนี้ต่อไป จะให้ดูตัว Line Notify Setting ผ่านตัวเมนู Tool ตัวนี้Line Notify Setting ก็จะพบว่ามีตรงนี้นะครับเนี่ย login alert อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ตรง line token เนี่ยก็ให้เราวางโทเค็นของเราที่สมัครใช้ใน Line เนาะเอาวางเข้าไปแล้วก็ ทำการเซฟให้เรียบร้อยว่าต้องการให้แจ้งเตือนอะไรบ้าง ในที่นี้ผมจะให้แจ้งเตือน การ ล็อกอินล็อกเอาท์ก็ทดสอบไปแล้วเนาะเมื่อกี้เหลือตัวนี้นะ Sales alert ก็คือว่า แจ้งเตือนทุกบิลเลยนะ เมื่อมีการขายเนี่ยก็ส่งยอดขายเข้าไปที่ LINE เลยนะทำอย่างไรก็เซฟไปเลยปึ๊บ เซฟเรียบร้อยนะครับ ก็ปิดหน้าต่างไป ถ้าเปิดใหม่ครั้งเนี่ยก็จะเป็นการเห็นไหมเขาติ๊กแค่3 option นะตรงนี้เนาะก็เรียบร้อยต่อไปจะมาลองขายของดูนะ ได้ไหม กดตรง Point of Sale นะปึ๊บ ลองขายของดูครับ ก็จะขาย 3 รายการนะ สังเกตตรงนี้ เลขที่ใบเสร็จนะ ชื่อพนักงานขายตรงนี้นะครับ แล้วก็จะป้อนจำนวนเงินที่รับมาจากลูกค้าเนาะ 13,900 บาท ไม่มีทอนนะ ยอดขายทั้งหมดตรงนี้นะ 13,900 จะต้องถูกส่งไปที่ line notify นะ ส่งไปให้เจ้าของร้านก็ได้นะ สมมติในที่นี้นะ ก็กด save นะปึ๊บ ตอบ yes เพื่อดำเนินการต่อเนาะปึ๊บ นี่เขาก็ปริ้นใบเสร็จออกมาแล้วนะครับผม ไปดูที่ line notify นะครับ ก็พบว่าตรงนี้ Sales alert เห็นไหมครับเนี่ย แล้วก็เลขที่ใบเสร็จ 009 เนี่ยนะครับ ปี 2023 เนี่ย ยอดขายทั้งหมด 13,900 บาทก็ถูกต้องนะครับ ดูตามนี้เนาะ ใครเป็นคนขายเวลาเท่าไหร่นะครับ วันที่เท่าไหร่เนาะ ตรงนี้ก็บอกเรียบร้อย ก็ประมาณนี้เนาะในการประยุกต์ใช้ Line นะครับ ก็เราสามารถที่จะตั้งค่าต่างๆได้นะครับ ตามที่ผมได้บอกไป อันนี้ก็เป็นใบเสร็จเนาะ ต้องปริ้นก่อนถึงจะปิดหน้าต่างนี้ไปได้เนาะ โอเคครับ ในวิดีโอนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ในส่วนของการประยุกต์ใช้งาน Line นี่ก็มีต่างๆนะมากมายเลยนะครับ ผมจะให้แจ้งเตือนอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสต็อกเหลือน้อย สต็อกหมด สต็อกติดลบได้ทั้งนั้นนะครับผม ก็โอเคครับ ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้ามันมีประโยชน์เนาะ ก็ขอบคุณมากครับ